Welcome back to Auto Car วันนี้ เราขอพาทุกคนมาพบกับหนึ่งในกระบะ full size ที่ทรงพลังและล้ำสมัยที่สุดของทอคือนั่นคือ Toyota Tundra สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่ล่าสุดที่ผสานความดุดันเทคโนโลยี และขุมพลังแห่งอนาคตไว้ในคันเดียว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่พร้อมพร้อมลุยงานหนักเดินทางไกล และยังมอบความสะดวกสบายระดับพรีเมียม Tundra รุ่นนี้คือคำตอบอเริ่มจากดีไซน์ภายนอก ToyotaTundra สองพันยี่สิบห้า ยังคงเอกลักษณ์ความแข็งแกร่งในแบบอเมริกันอย่างชัดเจน กระจังหน้าขนาดใหญ่เต็มพื้นที่ตกแต่งด้วยโครเมียมรมดำหรือแบบดำด้านในรุ่นเทยพอไฟหน้าแบบแลดพร้อมพร้อมระบบวิแลปสีแอร์บีมพร้อมพร้อมไฟอีแทมเวอร์หนึ่งและทรงตัว L ที่ดูทันสมัย และเฉียบคมฝากระโปรงหน้ามีสันนูนกลางเพิ่มความแข็งแกร่ง ตัวถังมีขนาดใหญ่แต่เส้นสายออกแบบให้ดูปราดเปรียว เสริมความสปอร์ตด้วยซุ้มล้อ ขนาดใหญ่รองรับล้ออัลลอยตั้งแต่ขนาด สิบแปด ไปจนถึง ยี่สิบสอง นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยด้านข้างตัวรถมีการตกแต่งด้วยวัสดุโครเมียมหรือสีดำด้าน ขึ้นอยู่กับสไตล์ของแต่ละรุ่นเช่นแพรทัมหรือเทสพออด้านท้ายรถมาพร้อม พร้อมฝาท้ายแบบเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า และมีระบบ พี ซี โอ Hyundai พร้อมพร้อมกล้องมองหลังความละเอียดสูงตำแหน่งไฟท้ายถูกออกแบบใหม่ให้มีความทันสมัย และให้ความรู้สึกแข็งแรง ตัวถังสามารถจะเลือกได้ทั้งแบบ Double Cab และ Crew Max ซึ่งให้พื้นที่ผู้โดยสารด้านหลังที่กว้างมากออกเข้ามาดูภายในห้องโดยสาร ToyotaTundra สองพันยี่สิบห้า ยกระดับความหรูหราและล้ำสมัยกว่าที่เคยคอนโซลหน้าออกแบบใหม่ทั้งหมดโดยเน้นความใหญ่โตแต่ใช้งานง่าย ตกแต่งด้วยวัสดุระดับพรีเมียมทั้งไม้แท้อลูมิเนียม และหนังคุณภาพสูงหน้าจออินฟอร์เพนมึงแบบร้อยตัวขนาด สิบสี่ นิ้วมาพร้อมพร้อมระบบผิวเทอเดียวเบอร์ที่มีเดียรองรับพอเข้าพอยและเครื่องดื่มเทแบบไร้สายหน้าปาดเรือนไม่เป็นแบบดิจิทัลขนาด สิบสองจุดสาม นิ้วที่สามารถแสดงผลได้หลายรูปแบบเช่นมาตรวัดแบบสปอร์ต โหมดออฟโรด หรือข้อมูลการลากจูงพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันหุ้มหนังมีพาเดียผีฝืนในรุ่นที่เน้นสมรรถนะ เบาะนั่งคู่หน้าแบบปรับไฟฟ้าพร้อมพร้อมระบบระบายอากาศและอุ่นเบาะรวมถึงระบบนวดในรุ่นสูงสุดเบาะหลังในรุ่น Crew Max มีพื้นที่เหยียดขาอย่างเหลือเฟือและสามารถพับเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระได้ที่วางแขนมีช่องเก็บของซ่อน และยังมีช่องเสียบ ยู เอส บี ช่องชาร์จไร้สาย และระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก เจ บี แอล มากถึง สิบสอง ลำโพงในบางรุ่นย่อยอ่อนในด้านสมรรถนะ ToyotaTundra สองพันยี่สิบห้า เลิกใช้เครื่องยนต์ วี แปด แบบเดิม และเปลี่ยนมาใช้ขุมพลังใหม่ทั้งหมด โดยเริ่มต้นด้วยเครื่องยนต์เบนซินเทอร์โบคู่ วี หก ขนาด สามจุดห้า ลิตร ให้กำลังสูงสุด สามร้อยแปดสิบเก้า แรงม้า และแรงบิด หกร้อยสี่สิบเก้า นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ สิบ สปีดออนอกจากนี้ยังมีรุ่นแนบเบอร์ที่ใช้ระบบ หนึ่ง Force Max ผสานเครื่องยนต์เทอร์โบคู่ วี หก เข้ากับมอเตอร์ไฟฟ้า ให้กำลังรวมถึง สี่ร้ ร้อยสามสิบเจ็ด แรงม้าแรงบิดมหาศาลที่ เจ็ดร้อยเก้าสิบ นิวตันเมตร อัตราเร่ง ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ต่อชั่วโมง ทำได้ภายใน ห้าจุดแปด วินาที ถือว่าเร็วมากสำหรับรถกระบะขนาดใหญ่แบบนี้เอาระบบขับเคลื่อนมีให้เลือกทั้งแบบ สอง วัตต์ ดี และ สี่ วัตต์ ดี โดยในรุ่นท็อปพอจะมาพร้อมระบบขับเคลื่อนสี่ล้อแบบ Full Time พร้อมพร้อมโหมดเมิร์หนึ่งเทนแซก Cruise Control และระบบล็อกเฟืองท้ายสำหรับการลุยทางออฟโรด โดยเฉพาะโครงสร้างตัวถังใหม่ที่แกรฟที่ใช้ในแวนคูสูและซิคุยถูกนำมาใช้ใน Tundra สองพันยี่สิบห้า ด้วย ช่วยเพิ่มความแข็งแรงลดน้ำหนัก และเสริมความนุ่มนวลในการขับขี่ ระบบช่วงล่างหลังเปลี่ยนมาใช้แบบเมิร์ฟหนึ่งลิงพร้อมพร้อม coil spring แทนที่แหนบแบบเดิมทำให้ Tundra ขับสบายยิ่งขึ้นแม้บนถนนขรุขระออด้าระบบความปลอดภัย Tundra สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมพร้อม Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ซึ่งครอบคลุมทั้งระบบเตือนก่อนการชนพร้อมพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนรถในจุดอับสายตา ระบบช่วยรักษารถให้อยู่ในเลน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยจอดอัตโนมัติ กล้องมองภาพรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา และเซ็นเซอร์ช่วยจอดรอบคันออในส่วนของราคาจำหน่าย วิวพีพนเดือ สองพันยี่สิบห้า ในสหรัฐอเมริกาเริ่มต้นประมาณ สี่สิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์สหรัฐหรือราว หนึ่งจุดห้า ล้านบาทไทยวงเล็บเปิดยังไม่รวมภาษีนำเข้าวงเล็บปิดรุ่นเทอร์พอหรือรุ่นแนบเบิร์เต็มระบบจะมีราคาสูงถึง เจ็ดสิบ ศูนย์ศูนย์ศูนย์ ดอลลาร์หรือประมาณ สองจุดหก ล้านบาทไทย หากมีการนำเข้ามาขายในประเทศไทยแบบ ซี บี ยู ราคาหลังภาษีอาจพุ่งไปถึง สี่ถึงห้า ล้านบาทออโตที่ Tundra สองพันยี่สิบห้า ถือเป็นกระบะ full size ที่ไม่ใช่แค่แรง แต่ยังล้ำสมัยหรูหราและตอบโจทย์ทั้งการใช้งานหนักและชีวิตประจำวัน หากคุณคือคนที่มองหาความแกร่งความสะดวกสบาย และเทคโนโลยีที่ทันสมัย Tundra คันนี้อาจเป็นรถที่คุณรอคอยอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตาม Metal Car เพื่อรับชมรีวิวรถรุ่นใหม่ก่อนใครแล้วพบกันในคลิปหน้าสวัสดีครับอ๋อ